สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ผมอยู่ที่ว่าการอำเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษนะครับ มา ทำบุญ ใส่บาตรนะครับ งานนวมินทร มหาราชานะครับ ก็มาเจอพี่เขาขายเม็ดขนุนนะครับ พี่เขาบอกว่า เป็นเม็ดขนุนทำจากอะไรนะครับ เม็ดขนุน
ถั่วเหลือง
เนาะทำจากถั่วเหลืองนะครับ พี่เขาก็ขายนี่ มีตับมีอะไรเยอะแยะเลยมีหมูปิ้งเอาผมจะลองดู ว่ารสชาติจะเป็นยังไงบ้าง อืม โอ้หวานดีครับ
อันนี้กี่บาท
อันนี้สิบบาท
สิบบาทหมดใช่ไหมอันนั้น
อืม
สิบห้า
เป็นว่ากล่องละยี่สิบบาทครับ
อันนี้ห้าเนาะ
ค่ะ ซื้อน้ำหน่อยจ้า อันนี้กี่บาทจ้ะ สิบบาทจ้ะเอ้ยเอ้ยห้าบาท
อืม
ค่ะ
อืม รสเด็ดนะครับ พี่น้องครับ
เป็นยี่สิบ
อืมหวานดีครับ
ยี่สิบ
เท่าไหร่คะ
สามสิบบาท
อ่ะไปแล้วครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ